สวัสดีครับพบกับผมนะในรายการนะ Host Gamer TV แล้ววันนี้มา อยู่กับเกม <laughs> จำชื่อไม่ได้ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ เอ้ากดชิปแท็บไม่ได้ อ๋อRising Storm นะ หรือว่าอีกชื่อคือ Red Orchestra อ่ะ เออมั้ง ก็คือมันมีวันที่ 24 เขาปล่อยให้ โหลดฟรีแล้วก็อยู่ในทางคลังถาวรเลย แต่เกมนี้ซึ่งแบบว่าไงแบบก็สนุกดีอะแบบ มันเหมือนกลับมาในสงครามสมัยก่อนเลย แม่งเกมนี้เน้นสมจริงเรื่องปืนมากอะ บอกคำเดียว คนที่ไม่ได้ คนที่อะไรวะ ไม่ได้โหลดวันที่ 24 คุณก็พลาดแล้วครับ เพราะว่ามันหมดเขตแล้ว เดี๋ยวเข้าไปที่เผื่อมี แหลกๆนิดนึงนะ เพราะว่า ลองไอ้กราฟิกตัวใหม่ แต่ก็ใช้กากากอยู่ จะวิ่งครึ่งผมจะวิ่งแรกๆเพราะว่าคอมจะกากาขึ้นหนึ่งเล่นเกมสมจริงอย่างเงี้ย เนี่ยกดชิปจะซูมได้นะเป้า <laughs> แม่งเอ้ยตายแล้ว ก็ปืนนี้แล้วล่ะ เปลี่ยนไฟล์มันน่ะเป็น นี่ต้อง
The Bolsheviks won this time.
ไอ้เหี้ยอะไร วะ
Next time, we'll crush them.
อะไรวะ จบแล้ว สงสัยถ่ายไม่ทันนะครับ จะถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคครับ เริ่มต่อได้ เอาก็มันไม่รีสปอนวะ ก็อันนี้ลืมบอกนะ มันเป็นบอทนะที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นไรวะเลือดสาดเลย ถ้าคุณจะเลือกสายในคุณต้องดูนะ ความแรงของปืนหรือว่า ความ ถนัดของอันนั้นนะ คุณต้องดูนะครับ เนี่ยครับ ห้ามออกนอกเด็ดขาดเดี๋ยวจะเกิดอย่างนี้แล้ว <laughs> คือว่าแล้วไปเยอะเลยเลือด กลายเป็นเนื้อเลย เกมมีการนี้ด้วยนะ แล้วกดชิปที่จะซูมอะ เกมนี้ บางครั้งไม่รู้ว่ายิงมีความร้อนนะแต่ที่รู้ผมลองมาแบบยิงอย่างยากเกมนะยิงไม่ค่อยโดน ต้องพยายามยืนยิงเอาอะ จะได้ที่หนึ่งเนี่ย เกมนี้มันไม่ค่อยเน้นที่การคิวมันเน้นที่ score point มากกว่า ใครทำเป็นรูโวเนี่ยแม่งเลย ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาเสียงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพิ่งตื่นนะตอนเช้า ตื่นตี 5มานั่งเล่นเลยอ่ะ โอ้โอ้ กูโดนหลายรอบแล้วเนี่ย อ้าว <laughs> ไม่ได้ดาว ส่วนใหญ่ ปืนควรใช้ปืนอะไรนะแบบ พวกปืนแบบเนี้ยแต่ไม่ติดกล้องไม่ติดกล้องอะไรแบบนั้นนะ มันจะยิงนัดเดียวตายนะครับแต่ข้อเสียคือไงยิงไม่ค่อยโดนพวกไอ้ศัตรู ปืนกลจะยิงได้โดนกว่า นะกดชิปซูมนะต้องซูมไป เกมนี้ก็ค่ายเดียวกับ Killing Floor นะครับผม แต่กราฟิกจะเน้นสวยกว่า Killing Floor นิดนึงไม่นิดนึงนั่นแหละโคตรอ่ะ ผมต้องปรับโลทันทีอะเกมเนี้ย มันสวยมากกว่าคำเดียว cover ไม่ได้ ตามจริงเกมนี้มันเคยขับรถถังได้เอาก็ขับได้นะมั้ง แต่ว่าเล่นคนละภาคกัน น่าจะคนละภาค ลองปาไปเล่นๆดิเฮ้ย <laughs> เนี่ยเป็นงี้ตลอดอะผมอะอะไรวะปาเข้าไปแบบ เด้ง มีตอนเล็งมีการหายใจกั้นหายใจแหละ มันจะหายใจดังไปไหนไม่ได้แล้วละ headshot ครับ เฮ้ย ไม่เอาหน้านาย บุกแล้วครับ นี่ไง อยู่ตรงนี้เองแม่ง โอ้ยบอทเนี่ยไม่เอาปืนทุบเลยอะโคตรโหดอะ ครั้งแรกก็ถือว่าไม่เร็ว ไม่เอาปืนร้อยนัดอะปืนร้อยนัดมันต้องแบบว่าไงแบบมันยืนเล็งไม่ได้อะมันต้องนอน เพราะว่ามันจะเป็นขาตั้งวางเล็งง่ายกว่า แต่ข้อเสียมันก็ยืนเล็งไม่ได้ดีอะ เกมมันทำมาสมจริงจัดอะต้องเข้าใจเขา ช่วงนี้พวกเพื่อนพวกทีมงานผมก็ไม่ได้มานั่งเล่นกับผมหรอกเพราะว่า <laughs> มัวไปต่างจังหวัดกันละมั้ง หรือไม่ก็ไม่มีธุระ เอ้ยไม่ใช่ หรือไม่ก็ไม่ว่าง คนที่มีเวลา นอนเลย เฮ้ย เอ้ย เห็น ใช่ไหมออกจากชื่อเพื่อนเรา บาย เหมือน Insurgency ครับตอนถืออะอ้าว Match Loss ผักชีเลยใช่ไหม <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ผมว่ามารีวิวว่าเกมนี้ เป็นไงผมก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ก็บอกว่าเป็นไงก็สนุก สนุกครับ ดีไปบอกต่อก็ได้ล่ะ เกมนี้ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ